สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ออกเดินทางกันแต่เช้านะคะ ไปคาเฟ่ที่กระบี่ค่ะ บรรยากาศฝนตกแบบนี้นะคะ แต่ว่าพลาดไม่ได้จริงๆค่ะ ถึงทางเข้าแล้วนะคะทุกคน เรามาลุ้นกันนะคะ วันนี้ว่าฝนจะแล้งให้เราไหมนะ ที่จอดรถเยอะมากนะคะ แล้วก็มีพนักงานเอาร่มมารับเรานะคะ ประตูทางเข้าก็ประมาณนี้ค่ะ
เรามาเที่ยวเนเธอร์แลนด์นะคะ
ตอนนี้เรากำลังเลือกมุมถ่ายรูปกันอยู่นะคะ แต่ว่าต้องรอฝนแรงอีกสักแป๊บ วิวดีมากๆเลยค่ะทุกคน วิวภูเขาและธรรมชาตินะคะ เหมาะสำหรับคนรักธรรมชาติจริงๆค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปหาที่นั่งนะคะ จุดเช็คอินและมุมถ่ายรูปเยอะมากค่ะ ฝนแรงแล้วทุกคน ตอนนี้เราจะถ่ายวิวบรรยากาศรอบๆให้ดูคร่าวๆนะคะ คือมาที่นี่ไม่ผิดหวังนะคะ ทุกคนถูกใจกับบรรยากาศร้านมาก เรามาสั่งเบเกอรี่รอนะคะ มาดูกันนะคะว่าเราจะได้อะไรบ้าง นี่ค่ะ เค้กก็หน้าตาประมาณนี้ค่ะทุกคน คือมันน่ากินมาก สมคำล่ำลือนะคะ ที่เราสั่งเค้กเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเก็บภาพบรรยากาศด้านนอกกันค่ะ ฝนแรงแล้วนะคะ เราก็เริ่มถ่ายจากประตูเข้ามานะคะ ตรงทางเดินนะคะ จะมีวิวภูเขานะคะ สวยมาก ถ่ายออกมาก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน อาหารที่เราสั่งนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้เราทานกันหลายคนนะคะ เราก็เลยสั่งหลายเมนูหน่อย เมนูแนะนำของทางร้านนะคะ ข้าวหมูฮ้องอาม่าไข่ออนเซ็นค่ะ เมนูก็จะมีหลากหลายให้เลือกนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บภาพกันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง มีคนหิวแล้วหนึ่งนะคะ นอกจากหน้าตาที่น่าทานแล้วนะคะ รสชาติยังอร่อยอีกด้วยค่ะ แนะนำเลยค่ะร้านนี้ อาหารราคาถูกมากที่จอดรถก็เยอะนะคะ แล้วก็หาไม่ยากนะคะ เดินทางมาคาเฟ่ก็สะดวกสบายพิกัดตรงตามหมุดนะคะ คนที่ไม่เคยมาหรือมาครั้งแรกมาจากต่างจังหวัดนะคะ ก็คือเดินทางง่ายมากค่ะ ร้านชื่อร้าน Into The Forest นะคะ ตั้งอยู่ที่ตัวเมืองกระบี่นะคะ ตำบลเขาทองค่ะ ร้านเปิด 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นของทุกวันนะคะ ใครที่มาเที่ยวนะคะ มาจากต่างจังหวัดนะคะ สามารถโทรมาสำรองจองโต๊ะกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดของร้านไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ กลับกันแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะจบคลิปแล้วนะคะ ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ